สิบปีที่ผ่านมาที่ไม่เคยพูดเลยคือเรื่องอะไร
ไม่ได้พูดเรื่องความรักเลย เป็นสิ่งที่เราไม่เคยประสบความสำเร็จเราก็เลยไม่พูด ความรักเป็นเรื่องใหญ่มากของมิ้นคืออะไรจะพังยังไม่เป็นไรเท่าความรัก
ปีที่ผ่านมานู้นได้สูญเสียอะไรป่ะครับ
ความรักค่ะ อยู่กับมิ้นแล้วมันเหนื่อย เป็นอะไรจังหวะที่ control อะไรไม่ได้เลยค่ะ การงานก็ไม่ได้ ความรักก็ไม่ได้แบบอารมณ์ก็ไม่ได้อ่ะ
จุดไหนที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละหนักสุด
อัฟกานิสถานค่ะคนที่เขายังอยู่เขาเห็นด้านไม่ดีแล้วก็ด้านดีของเราอ่ะ ก็คือคนที่เขาแบบรักเราจริงๆเลยอะ
WOODYFM สนับสนุนโดย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอน หมดปัญหาการนอนด้วยปลายนิ้ว แค่ฉีดก็หลับยาวเต็มอิ่ม นอนดีชีวิตดี สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at วันโด หนึ่งสองสาม ถ้าต้องนึกถึงหนึ่งเรื่องในชีวิตสิบปีที่ผ่านมาที่ไม่เคยพูดเลยคือเรื่องอะไร
ไม่ได้พูดเรื่องความรักเลย
ไม่แตะเรื่องนี้เพราะว่า
เป็นคนแบบให้ความรู้สึกกับความรักมาก แล้วเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยประสบความสำเร็จเราก็เลยไม่พูด ความรักเป็นเรื่องใหญ่มากของมิ้น
อืม
คืออะไรจะพังยังไม่เป็นไรเท่าความรัก แล้วก็เป็นคนที่มีความรักมาตลอด แต่ว่าเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่
เราไม่เห็นไงบางทีใช่ป่ะในคลิปก็ไม่มี
เงียบกิ๊บ
แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตที่ผ่านมา เขาต้องเจออะไรบ้าง
คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เขาน่าจะรู้สึกเหมือนว่า เขาสั่งของมาแล้วแบบของไม่ตรงปก <laughs> แต่ว่าแบบมันไม่ตรงปกเลย
เขานึกว่าเขาจะได้เจอ ผู้หญิงขี้เล่นหัวเราะหัวเราะ
ใช่อารมณ์ดี independent แบบว่า เป็นตัวของตัวเองสามไม่ต้องดูแลมาก ชิลๆ
เออเออ
เป็นคนแบบสบาย
และในความจริงเขามาเจออะไรครับ เขามาเจออะไร
ๆคือจริงๆมินเป็นคนติดแฟนมาก
อืม
เห็นแบบนี้คือแบบโอ้โห เราจะจัดตารางทุกอย่างได้หมด คือเราเดินทางอยู่ก็จริง แต่ว่าเราจะแบบ จัดทุกอย่างแบบทุ่มเทมากเรื่องพวกนี้
อ่ะคือเรื่องแฟนมาก่อนแล้วแล้วการเดินทางการงานจะล้อมรอบถูกไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องคือเขามาก่อนเลย
อ่า เออเออ เออเออ
แล้วก็จะเป็นคนงอแงมากงอแงขี้น้อยใจ <laughs> ชอบให้คนดูแลแล้วก็ต้องการความรักตลอดเวลา
อืม ได้ไงเวลาไปต่างประเทศก็ไลน์มาแบบ
แล้วก็ โทรตลอดมินนี่คือแบบโอ้โหบอกเลยว่าสุดถ้าโทรไม่ได้ก็คือโทรโทรเลยอะโทรแบบเท่าไหร่ก็จ่าย <laughs> แล้วก็ จะเป็นคนควบคุม
คุมอะไร
เราอยากให้เขาดีขึ้น แต่ความดีของคนมันก็ไม่เหมือนกันอีกอะแต่เราก็ยังห้ามตัวเองไม่ได้แบบบังคับไปออกกำลังบังคับกินอาหารคลีนอย่าทำอันนั้นสิอย่าทำอันนี้สิลองอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไปสร้างระเบียบแบบแผนให้เขาอีกทีหนึ่งเขาเลยอยู่กับมินแล้วเหนื่อยมาก
อ๋อ งั้นคุณก็เลย อาจจะไม่ได้เจอตัวตนของเขาที่เขาจะเป็นกับคุณในบางทีสิใช่ไหม
ใช่เขาก็จะเหมือนแบบพยายามปรับเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เขาพยายามปรับกันไหม
ทุกคนก็พยายาม
แล้ว
ทุกคนพยายามหมดเลยเพราะรู้สึกว่าเราก็หวังดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันอยู่กับมิ้นแล้วมันเหนื่อย
และส่วนใหญ่ที่มันต้องแยกทางเพราะอะไร
คือมิ้นน่ะจะมีความรู้สึกขัดแย้งกันอยู่ในตัวเอง เราอยากให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเอง เพราะฉะนั้นพอเราไปบังคับเราก็รู้สึกว่าเราไม่น่าบังคับเลย
อืม
แต่พอเราไม่ไปแบบไปยุ่งกับเขาเราก็รู้สึกแบบโอ้ทำไม มันก็จะแบบผลักๆดึงๆอย่างเงี้ยแล้วในจังหวะที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นตัวเองในระหว่างที่เขาอยู่กับเราเลยเราเฟล งั้นเราก็จะแบบอ่ะงั้นเลิกก็ได้ เพราะเราอยากให้เธอได้แบบเป็นตัวของตัวเองได้ทำในแบบของเธอไม่ต้องมาเปลี่ยนเพื่อเรา
คนคนหนึ่งเวลาเราคบเราคบนานนะ
แล้วแต่ค่ะปีกว่า
แล้วมันก็ผ่าน pattern ประมาณนี้
ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้คือคุณคุณก็น่าจะรู้ตัวมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
รู้ตัวค่ะเพิ่งมารู้ตัวหนักๆอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาตอนที่เราเริ่มกลับมาโฟกัสกับ ความรู้สึกของเราเองหรืออะไรหรือเรามาพยายามค้นหาว่า
อืม
อะไรทำให้เรารู้สึกเป็นแบบนี้เพราะเราเห็น pattern ของเราแล้วถ้ามิ้นยังไป pattern แบบนี้ต่อ โหมิ้นไม่มีความสุขแน่ๆแล้วคนที่อยู่กับมิ้นก็ไม่มีความสุข มิ้นก็ค่อยๆพยายาม ในการจะแกะพวกเนี้ยอะไรทำให้เรารู้สึกแบบนี้อะไรทำให้เรารู้สึกว่าต้องควบคุมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราควบคุมไม่ได้แล้วมันไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย พยายามบอกตัวเองว่า มันปลอดภัย <laughs> ลองคิดว่าควบคุมไม่ได้แต่มันปลอดภัย <laughs> ลองเปลี่ยนประโยคของตัวเองดู
เออเออเออ
ลองเปลี่ยนเงื่อนไขมันอาจจะดีขึ้น
ตอนนี้มีแฟนไหมครับ
อันนี้มีคุยคุยอะไรเงี้ยค่ะมินมีคนเข้าหาตลอด ซึ่งเป็นโชคดีซึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาจากไหนคนที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณน่ะเขาเข้ามาในรูไหนอ่ะเขาเข้ามาในช่วงจังหวะไหนส่วนใหญ่แล้ว
คนชอบคิดว่ามินโสดตลอดเวลาจริงว่าไม่จริง
ถูก
<laughs> บางทีก็มาแบบเพื่อนของเพื่อนรู้จักอยู่ดีก็มาพอมินเจอคนเยอะบางทีก็รู้จักกันจากการทำงาน
เออ
pattern การเลือกคนของเราก็จะประหลาดก็จะ
คือยังไง
ไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่ <laughs> จะใช้แบบหัวใจนำความรู้สึกนำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำความรู้จักกันเร็วไหม
มินเป็นคนตกหลุมรักเร็วคนที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกเยอะๆก็จะเป็นคนที่ fall แบบ เร็วมาก
ถูกสเปคของมิ้นเป็นยังไงสำหรับผู้ชาย
ไม่มีสเปคค่ะ มิ้นจะหลงรักคนที่มิ้นชื่นชมหรือรู้สึกว่าเขามี passion กับอะไรบางอย่างคนที่แบบมีพลังในการอยากออกไปทำอะไรหรือมีเป้าหมายหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะไป
สองเรื่องที่พี่คิดว่าคุณคงจะคิดแล้วล่ะเรื่องแรกคือถ้าแต่งงานเนี่ยแต่งที่ไหน
จริงๆแค่อยากได้แบบว่างานแต่งเล็กๆน่ารักน่ารักที่ไหนก็ได้นี่ก็เป็นคนไม่ติดเรื่องพวกนี้เลย
เออ ไม่ต้องเข้ากับธีมรอบโลกของมิ้นไม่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 
ไม่มีไม่มี ไม่มีเอาเอาที่เขาสบายใจอะ
เออ ส่วนลูกล่ะวางแผนไหมต้องเป็นรูปแบบไหนยังไง
ง่ายๆมิ้นอยากพาลูกไปเที่ยวรอบโลก
อืม
แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรก็ให้เขาได้ไปรู้เรื่องนั้น
อืมซึ่งปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นที่มันปะทุขึ้นมา
มันอยู่ดีๆมันมา มันเป็นแบบมัน
มันมันมา
มันมา
โดยที่ไม่ได้ตั้งตัว
ใช่ ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงแบบผิดหวังในความรักด้วย
อืม
ทำงานหนัก มันเหมือนโดนหลายๆอย่างแล้วเรารู้สึกว่างานบางงานเราทำไมเราเหมือนไม่ได้เป็นตัวเอง
อืมอืม
มันเหมือนมันสะสมอะแล้วมันก็เป็นโกโก้ครันช์ขึ้นมา
ปีปีที่ผ่านมานู้นได้สูญเสียอะไรป่ะครับ
ความรักค่ะ
แต่พอสูญเสียไปแล้วมันอาจจะชิ่งกระทบกับ emotion อื่นๆ
อืมเลยจัดการไม่ได้รู้สึกว่าโห fail ไปหมดเลยอะไรเงี้ย
การที่ control อะไรไม่ได้ มันก็ไปใหญ่เลย
ใช่แล้วมันเป็นอะไรจังหวะที่ control อะไรไม่ได้เลยค่ะการงานก็ไม่ได้ความรักก็ไม่ได้แบบอารมณ์ก็ไม่ได้อ่ะ
ซึ่งทั้งๆที่เราคิดว่าเรา control ได้มาสิบปี
ใช่
ปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นจุดไหนที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละหนักสุด
อัฟกานิสถานค่ะ <laughs> ใช่ค่ะค่ะ
ก็คืออัฟกานิสถานตอนนั้นมีเหตุการณ์อย่างที่ติดตามในข่าว
ใช่ค่ะ
และมิ้นก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นพอดี แล้วก็ตั้งใจที่จะไปถ่ายรายการที่นั่น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากที่มันตามๆมา
อืมใช่ใช่
แล้วมันก็มีการ อ่ะพี่พิบอ่ะ
ตอบโต้ของมิ้นอืมใช่ที่แบบไม่น่ารักอะไรออกไปใช่
อ่ะ อืม ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรคือสิ่งที่ มิ้นท์ I Roam Alone ต้องไปยืนตรงนั้นน่ะมันคืออะไร
มินไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนั้น
อื
ไม่ใช่แค่มินนะคะทุกคนรอบตัวก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะเปลี่ยนเร็วขนาดนั้นเราเข้าปุ๊บออกปั๊บน่าจะไม่เป็นไรเพราะว่าหลังจากนี้
ม
เราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปอีกเมื่อไหร่แล้วมันก็เป็นประเทศที่เราอยากไปทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอัฟกานิสถานคนน่ารักมาก แล้วมินน่ะเป็นคน ไปแต่ละประเทศเพราะคน เพราะมินชอบคนมันเติมพลังให้กับมินในการที่เราได้ไปเจอคนที่ เราไม่รู้จักแล้วยิ่งเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวน้อยมันยิ่งเป็นการ เชื่อมกันระหว่างมนุษย์แท้ๆโดยไม่มีอะไรมาคั่นแล้วคอนเทนต์ในเพจมินก็เป็นแบบนี้เสมอ
ครับ
คืออยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของโลกว่ามันมีมนุษย์อยู่จริงๆคนแบบเราอะที่มีรักโลภโกรธหลงเหมือนกันไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม
อืม
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่มินทำมาตลอดเราก็เลยเราก็เลยตัดสินใจไป แล้วก็พัง
อืม
อาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นสถานการณ์มันก็รุนแรงขึ้นอย่าง อย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันยิ่งทำให้เราควบคุมความโกรธหรือความกลัวของเราไว้ไม่ได้แบบที่เราเคยคุมได้นะคะ
เล่าให้ฟังซิว่าตอนนั้นเวลาเราอ่าน เห็น มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
คือจริงๆตอนนั้นน่ะข้อความเป็นห่วงมินก็เยอะมากนะแต่เราไม่เห็นน่ะ คือเหมือนเราไปจดจ้องแต่สิ่งที่ไม่ดีค่ะ แช่งมินแบบให้มินถูกข่มขืนให้มินถูกลักพาตัวไปตัดคออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็โดนกล่าวหาเรื่อง Human Zoo ซึ่งเราระวังเรื่อง Human Zoo มาตลอดเพราะว่าเราทำงานกับคนน่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะคิดแบบนั้นหรือเห็นเขาเป็น object ของเราอะแล้วการที่โดนแบบนั้นรู้สึกว่าโอ้โหแบบทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ทำไมเขา
อืม
เอา ความตั้งใจเราไปบิดเบือนขนาดนั้นแล้วทุกครั้งที่เราเลื่อนไปเน็ตก็ไม่ดีนะแล้วก็เลื่อนไป <laughs> เน็ตก็ไม่ดียังจะมาดูอีก ฟีด Facebook มันน่ากลัวมากที่มันเหมือนมันมันนำเสนอแต่อะไรที่โดนกดไลค์เยอะๆและที่โดนกดไลค์เยอะๆมันคือสิ่งที่รุนแรงเรารู้สึกว่าทุกคนเกลียดเราหมดเลยระหว่างนั้นที่เราเขียนในโพสต์นั้นที่ยาวๆแบบไร้สาระแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอะเราคิดถึงแต่คนที่เขาเกลียดเรา
เออ
เราใช้พื้นที่ผิดอะเพราะพื้นที่ในเพจเราอะมันคือที่ที่คนรักเราเนาะเป็นห่วงติดตาม
อืม
แต่เราดันไม่ให้พื้นที่สื่อเนี้ย ในการสื่อสารกับไอ้ความคิดเห็นแบบใจร้ายคนที่เขามีแค่คีย์บอร์ดกับความเกลียดเป็นแบบต้นทุนอะ แต่เราให้พื้นที่เขาอะ
อืม
โหนี่แบบ ตอนทำลงไปอะเรายังไม่รู้สึกอะไรนะเพราะเรารู้สึกว่าก็ทุกคนเกลียดเราเราก็ต้องปกป้องตัวเองอะ
โพสต์ไปแล้ว คือดีขึ้นไหม
ไม่
อืม
ความเกลียดแล้วเราตอบโต้ด้วยความเกลียดมันไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ว่าโชคดีมากเพราะว่ามีเพื่อน โทรมาโทรมาเลยแบบมิ้น อยู่ตั้งสตินะ คนที่เขา อยู่ในเพจเธอเขารักเธอนะเขาเป็นห่วงเธอนะ เธอสื่อสารออกไปแบบนี้มันมันผิดที่ผิดทางอ่ะมันไม่โอเค เธอทำไม่ถูกก็เลยเป็นที่มาของแบบการที่เราไปตั้งสติก่อนอ่ะเหมือนเราไปตั้งสติให้ภาพมันชัดขึ้นก่อนให้อารมณ์เรานิ่งก่อน ก่อนที่เราจะเลือกที่จะสื่อสารออกอีกออกไปอีกครั้งว่าเฮ้ยเราขอโทษ เราสื่อสารผิดที่แล้วครั้งเนี้ย ที่เราพิมพ์ออกไปเราให้กับคนที่เขารักเราจริง
อืม
หลังจากนั้นมันดีมากเลยเพราะเรา เรารู้สึกว่า คนที่เขายังอยู่ เขาเห็นด้านไม่ดีแล้วก็ด้านดีของเราอ่ะ ก็คือคนที่เขาแบบรักเราจริงๆเลยอ่ะ
อืม ซึ่งมีมากมายมหาศาลเป็นแสนเป็นล้าน
ซึ่งเราโล่งใจมากขึ้นไม่รู้สึกว่าเราอะแบกความคาดหวังนั้นไว้อีกแล้วการที่คนเขายังอยู่เขาเหมือนยอมรับในความเป็น เนี่ยก็เป็นคนแบบเนี้ย
อืมอืม
ก็ก็มีฝั่งไม่ดีมีฝั่งดีแล้วเขาก็การที่เขายังอยู่ยังเตือนเราคือเขายังเชื่อมั่นว่าเราจะโตไปด้วยกันได้แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรไปด้วยกันนะในความไม่สมบูรณ์แบบของเราแบบนี้เลยตอนนี้เราเลยเห็นคุณค่าเขามาก ไอ้ความรู้สึก กังวลว่าแบบโอ๊ยคนแบบยุ่งกับเราเยอะจังอะไรเงี้ย หายไปหมดละ
อืม
ตอนนี้เหมือนกลายเป็นว่าเวลาใครเจอเราเราแบบโอ้โหเราแฮปปี้มากเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกขอบคุณนะในวันที่เราล้มเขาอยู่กับเราอะแบบโห
อืม
ความรักมันพิสูจน์ตรงเนี้ย
WOODYFM สนับสนุนโดย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอน หมดปัญหาการนอนด้วยปลายนิ้ว แค่ฉีดก็หลับยาวเต็มอิ่ม นอนดีชีวิตดี สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at วันโด หนึ่งสองสาม